เบรกสุดท้ายหมอความมหาชนเบรกนี้นะครับเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆท่านผู้ชมครับลองฟังดูแล้ววิเคราะห์ตามว่าใครผิดใครถูกนะฮะคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีบ้านของคนที่มาร้องเรียนกับเราเนี่ยแหละแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยพาสุนัขของเขาออกไปตามหมู่บ้านแล้วปรากฏไปอุจจาระใส่หน้าบ้านคนอื่นทีนี้ บ้านของคนนั้นที่โดนเนี่ยสุนัขของคนที่มาร้องเรียนเนี่ยบอกก็เอาอุจจาระนั้นนะไปปาใส่ที่บ้านของคนที่พาหมาเนี่ยมาอึหน้าบ้านเขาผมใช้คำง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
คำถามคือว่าเขาบอกเขาโดนปาอุจจาระใส่บ้านเขาอะเขาฟ้องได้หรือเปล่าครับตกลงมันต้องยังไงครับคุณโกศลวัฒน์ครับ
ครับ เออ ครับ กฎหมายเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกำหนดทั้งสิทธิและหน้าที่
โอ้โห ฮะ
นะครับ เรามีสิทธิ์เราก็ต้องมีหน้าที่ในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ครับนะคำถามบอกแล้วว่าโดนข้างบ้านปาอึหมาใส่นะครับ
เออ
ใส่บ้านเขาปามาที่บ้านนะฮะ แล้วก็วงเล็บมาครับว่าอึหมาของดิฉันเอง เหตุเพราะหมาดิฉันเนี่ยไปอึหน้าถนนหน้าบ้านเขา นะ แล้วก็บอกว่าถนนส่วนรวมแบบนี้ฟ้องถึงที่สุดได้ไหมนะครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถึงเป็นถนนส่วนรวมเนี่ยส่วนรวมมันก็มีหลายอย่างส่วนรวมของหมู่บ้านหรือว่าส่วนรวมของสาธารณะแต่จะส่วนรวมของหมู่บ้านหรือส่วนรวมของสาธารณะก็ตามทุกคนก็จะต้องดูแลหน้าบ้านตัวเองให้เรียบร้อยนะครับแล้วกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อมีกฎหมายพรบรักษาความสะอาดนะครับเห็นไหมแล้วก็ยังมีกฎหมายอาญาเรื่องก่อความเดือดร้อนรำคาญเพราะฉะนั้นถ้าสุนัขเราเราปล่อยไปอึหน้าบ้านใครเนี่ยครับไอ้อึสุนัขที่ไปอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ย นั้นมันเข้าข่ายผิดกฎหมายเรื่องพรบรักษาความสะอาดแล้วซึ่งตรงนี้กฎหมายบอกว่าจะต้องถูกปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับสำหรับท่านที่ปล่อยสุนัขไปอึหน้าบ้านคนอื่นกฎหมายบอกว่าปรับตามกฎหมายพรบรักษาความสะอาดไม่เกินห้าร้อยบาท กฎหมายอาญาต่อไปครับมันมีสองข้อหาเลยครับ ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้ผู้อื่นถ้าสุนัขเราไปอึหน้าบ้านใครเนี่ยเขาเดือดร้อนรำคาญแน่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเผลอไผลรถวิ่งเข้าออกเดินเข้าออกนะเท้าก็เหยียบล้อรถก็ทับนะครับมันจะเลอะเทอะกันแหลกนะครับเพราะฉะนั้นก่อความเดือดร้อนรำคาญกฎหมายอาญาอันนี้บอกปรับไม่เกิน
ฮะ
ห้าพัน เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องปล่อยสุนัขไปอึนะท่านมีสิทธิ์โดนปรับสูงสุดเนี่ยไม่เกิน
ฮะ
ห้าพัน เลยนะครับ
ครับ
เทียบหน้าบ้านคนอื่นทีนี้พอ บ้านที่ถูกสุนัข
เออ
มาอึหน้าบ้าน
ครับ
ท่านเป็นผู้เสียหายนะท่านแจ้งความได้นะ
เพราะโดนกระทำเหมือนกันน่ะ
เอาก็เจ้าก็แจ้งความตำรวจเลย
เพราะว่า
ถ้าอยู่กรุงเทพก็ร้องทัฟฟี่ฟองดู
เออ
ให้เขามาจัดการกทม นะเขาก็จะมาดำเนินการ
ฮะ
ทีนี้พอท่านเป็นผู้เสียหายปุ๊บ
เออ
ท่านเกิดเอาถุงพลาสติกใส่มือไปหยิบอึสุนัขนั้นมา
ครับ
แล้วเอากลับไปว่าไอ้บ้านนี้ปล่อยมาเอาไปปาบ้านเขา
เออ
พอไปปาบ้านเขาท่านท่านผู้ชมครับ ปาไปถ้าไปถูกทรัพย์สินเขาเสียหาย
อืม
นะครับกฎหมายอาญามีเรื่องทำให้เสียทรัพย์เลยนะครับ
หมายถึงกำพงกำแพง
ผู้ใดทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย
สีถลอกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ถ้าถ้าเสียหาย
อ่าโอ้โห
ถ้าเสียหาย สุ่มเสี่ยงนะครับแล้วทำให้เสียทรัพย์เนี่ย
เออ
จำคุกไม่เกินสามปีนะครับ ปรับไม่เกินหกหมื่น
อืม
บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กลายเป็นว่าท่านบ้านแรกเนี่ยที่โดนสุนัขมาอึหน้าบ้านเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะท่านจะเปลี่ยนเป็นผู้ต้องหาเลยนะครับ
ฮะ โอ
ถ้าท่านไปหยิบ้ อึสุนัขของเขาเอาคืนเขาไปแล้วไปปาบ้านเขา
งั้นหมายความจากฝ่ายที่ถูกอะที่ถูกถูกกระทำอะจะกลายเป็น
ผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหา
โอ้โหคดีมันพลิกไปแบบนั้นได้เลยนะ
เอาก็ท่านท่านไปทำผิดเพราะฉะนั้นกฎหมายไม่ได้ให้ใครไปตอบโต้ด้วยอารมณ์ด้วยความสะใจ
โอ้โห
ทำผิดกฎหมายก็ต้องใช้กฎหมายไปลงโทษเราไม่มีสิทธิ์ลงโทษกันเองนะครับ
เออ ฮะ ครับ
ถ้าลงโทษกันเองก็ทะเลาะเดี๋ยวเดี๋ยวจากข้อหาอึสุนัขจะกลายเป็นทำร้ายร่างกายจะกลายเป็นวิวาท
ฮะ ฮะ
นะจะมีคดีอื่นตามมาอีกเพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงนี้นะครับ
อืม
ต้องใช้กฎหมายแก้ปัญหา
ครับ
อย่าใช้อารมณ์นะครับมันก็จะทำให้เกิดเนี่ยทำให้เสียทรัพย์เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ยเราเข้าใจนะครับประชาชนที่อยู่ต่างๆบางทีท่านไม่รู้กฎหมาย
ครับ
ผมอยากฝากท่านครับโทรสายด่วนอัยการเข้าไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดถามเขาเลย ฉันเจอปัญหาอย่างเงี้ยฉันต้องแก้ปัญหายังไงสายด่วนอัยการครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะถ้า inbox เข้ามาในนี้ก็รอเราจะตอบครับแต่ถ้ารอไม่ได้ก็โทรไปครับเขาจะได้ตอบว่ายังไงอย่าปล่อยให้ความเป็นผู้เสียหายของเราเพราะคนมาเอาสุนัขมาอึหน้าบ้านเราแล้วเราเปลี่ยนไปเป็นผู้ต้องหาเนื่องจากไปด่าเขานี่ก็ผิดหมิ่นประมาทนะครับหรือดูหมิ่นซึ่งหน้า
ครับ ฮะ คืออย่าไปตอบโต้ใช้กฎหมายกันละกันอีกคำถามหนึ่งนะผู้ชมครับ
ครับ
มีคนส่งข้อความมาในเพจ Facebook หมอความมหาชนถามเราแบบนี้
ครับ
เป็นคุณป้าท่านผู้ชมครับเขาบอกเขาอายุหกสิบแปดปี
ครับ
ป่วยด้วยต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลของรัฐมาหนึ่งปีกว่าแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อเจอหมอคือนัดเดือนสองเดือนเลยแหละครับไม่มีอาชีพที่ใช้เงินสวัสดิการรัฐและลูกช่วยดูแลก็คือมีบุตรสามคน
ครับ ครับ
ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับคือบุตรคนเล็กของเขาเพิ่งเสียชีวิตไป แปดถึงเก้า เดือนที่ผ่านมา
ครับ
แล้วบังเอิญมีใบสารมาบอกว่าเนี่ยเป็นทายาทโดยตรงของคุณเนี่ยลูกชายคุณเสียไปปรากฏลูกเป็นหนี้บัตรธนาคารกรุงไทย
ครับ
หกถึงเจ็ดหมื่น บาทจดหมายฉบับที่สองให้ไปขึ้นศาลเพื่อจัดการเรื่องหนี้สินของลูกชายในเดือนหน้า
ครับ อ่ะ
อยากสอบถามว่าแล้วเขาจะไปยังไงต่อตัวเขาเองไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยครับและก็ไม่มีรายได้ด้วย
โดน โดนหมายศาลเรียกไปชำระหนี้ให้ลูกเท่าไหร่นะครับหกหมื่น
หกถึงเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่นบาทวันที่ไปเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะท่วมไปอีกแล้วครับดอกเบี้ยผิดนัดไม่จ่ายนี่มันรวดเร็วเหลือเกินนะครับยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เออ
อะไรนะท่านผู้ชมลองไปดูกันนะฮะ
ครับ
มันร้ายแรงมากนะครับทีนี้ถามว่า ลูกชายเสียไป แม่ต้องรับผิดชอบกับหนี้บัตรเครดิตของลูกหรือไม่
เออ
คำตอบคือ หนี้เนี่ยถือว่าเป็นมรดกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาใครเสียชีวิตไปเนี่ยจะมีทายาทตามกฎหมายคุณพ่อคุณแม่เสียลูกเป็นทายาทลูกเสียไปก่อนคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นทายาท และทรัพย์มรดกมันจะมีครับ นะขณะเดียวกันหนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกตามกฎหมายอย่างหนึ่งเพียงแต่ท่านผู้ชมครับนะคุณแม่ครับตั้งใจฟังผมนะตอบแล้วนะครับ หนี้ที่ถือว่าเป็นมรดกนั้นเนี่ยคุณแม่จะรับผิดชอบเนี่ยแค่ทรัพย์มรดกที่ได้คือถ้าลูกเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรทิ้งไว้ให้คุณแม่เท่าไหร่ นะคือถ้ามีทิ้งไว้มากกว่า หกเจ็ด หมื่นนะก็ต้องเอาไอ้หกเจ็ดหมื่นทรัพย์มรดกของลูกที่ลูกทิ้งไว้อะไปใช้หนี้แบงก์เขา
โอ
แต่ถ้าลูกไม่มีอะไรเลย
้ เออ
นะไอ้หกเจ็ดหมื่นเนี่ย คุณแม่ก็สามารถเดินเข้าไปหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้าน
ครับ
ไปบอกเขาว่าช่วยทำคำให้การให้แม่หน่อยเอาไปให้การที่ศาลนะครับเขาจะทำให้ฟรีเลยฮะ
อืม ฮะ
คุณแม่บอกคุณแม่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยไปเถอะครับไม่มีที่พึ่งหมดที่พึ่งไม่มีตังค์เดินไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับบอกเลยว่าหมอความมหาชนนะครับอธิบดีเขานั่งอยู่เขาบอกให้มาพบเลยไปพบแล้วก็ไปยื่นคำให้การให้เขาช่วยดูครับว่า
เออ ฮะ
ผู้ตายไม่ได้ทิ้งทรัพย์มรดกอะไรไว้เลยเพราะนั้น
เออ
หนี้ตรงนี้ฉันจึงไม่มีเงินชดใช้และกฎหมายบอกแล้วครับว่า คุณแม่ต้องรับผิดชดใช้แค่ทรัพย์มรดกที่ลูกทิ้งไว้ถ้าลูกไม่ทิ้งอะไรไว้เลยคุณแม่ก็ไม่ต้องใช้เลยครับ
นั่นนั่น นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องไปตกใจกับหมายศาลเพราะว่าธนาคารเขาเริ่มกระบวนการตามปกติแต่คุณแม่ก็มีชี้แจงได้
ไม่ต้องตกใจครับ เขาก็ทำตามกฎหมายเพราะธนาคารไม่รู้ว่าลูกมีทรัพย์มรดกอะไรไว้
อ๋อเข้าใจแล้ว
คุณแม่ก็ทำคำให้การโดยถ้าไม่มีเงินจ้างทนายก็ไปหาอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับไปบอกเขาว่าดิฉันไม่มีเงินแล้วช่วยทำคำให้การช่วยส่งให้ดิฉันหน่อยเขาก็จะมีทนายอาสาไปช่วยคุณแม่ดูแลให้เรื่องนี้จบแล้วก็พ้นทุกข์ได้ครับ
เออเออเออ อืม โอ้วันนี้เป็นข้อมูลเป็นความรู้ที่ดีมากท่านผู้ชมครับไม่ต้องตกใจมีสติแล้วดูหมอความมหาชนเอาไว้
ครับ
เรื่องสุดท้ายวันนี้อาจจะต้องใช้เวลาสั้นๆนิดหนึ่งนะเวลามีน้อยมีคนเอาที่ดินมาจำนอง
ครับ ได้ครับ ครับ
นะครับและไม่มีการชำระหนี้จำนองเลย
ครับ
ต่อมาเนี่ยผู้รับจำนองถูกฟ้องล้มละลายครับ
ครับ
จึงยื่นสัญญาจำนองไปบังคับคดีด้วย
ครับ
ปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการใดๆอยากจะถามว่าจะทำยังไงดีทำอย่างไรได้บ้างเช่นหากมีคนสนใจซื้อที่ดินจะต้องซื้อโดยติดภาระจำนองไหม
ครับ ครับ
และหากต้องจ่ายหนี้จำนองใครได้รับบังคับคดีและผู้ซื้อจะได้สิทธิ์ในในที่ไหมเขาถามประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับ
อาจจะ
เอ่อคำถามกว้างหน่อย
ไม่ค่อยเคลียร์คำถามอ้าวคำถามมันกว้าง
อ่ะ ผมตอบอย่างนี้นะครับ คนที่รับจำนองไว้เนี่ยล้มละลาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการรับจำนองนะครับท่านผู้ชมกรรมสิทธิ์ไม่โอนครับ
อ่า
กรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยโฉนดเป็นชื่อใครยังเป็นชื่อคนนั้นเพียงแต่ในโฉนดจะเขียนว่าติดจำนอง นะเพราะฉะนั้นผู้รับจำนองเนี่ยนะเขารับจำนองไปแต่กรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยยังเป็นของเจ้าของเดิมพอผู้รับจำนองล้มละลายนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเราอยากได้ที่ดินแปลงนี้มากมันสวยมันติดบ้านเราหรือมันมีคุณค่าอะไรบางอย่างที่เราอยากได้
ครับ
ท่านผู้ชมไปติดต่อเอ่อเจ้าพนักงานบังคับคดีครับ นะหรืออาจจะติดต่อเจ้าของเดิมเพราะเขายังมีชื่ออยู่ในโฉนด
ฮะ
ไปถามเขาว่าติดจำนองอยู่เท่าไหร่ค้างเท่าไหร่นะแล้วก็จับมือกันไปหาเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือเจ้าพนักงานที่กรมบังคับคดีครับว่าตอนนี้ผู้รับจำนองเนี่ยนะครับเขาล้มละลาย
อืม
และไปดำเนินการให้ถูกกฎหมายสามารถชำระหนี้ปลดจำนองแล้วมาขายให้คุณได้ถ้าคุณอยากซื้อ
โอ้โห
นะครับส่วนอันนี้คือคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดถ้าถ้ายาวสงสัยนะครับโทรเข้าไปสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับ
ฮะ ครับ
นะเขาจะบอกวิธีแต่คร่าวๆคือกรรมสิทธิ์ไม่โอนครับท่านไปติดต่อเจ้าของที่ดินแล้วก็ติดต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไปโอนให้ถูกต้อง
อืม
เมื่อโอนถูกต้องมันจะปลดจำนองไปด้วยแล้วท่านจะได้กรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์แบบเพียงแต่ว่าหรืออาจจะมีอีกทางนึงนะบางรายเนี่ยเขาซื้อขายบอกขายโดยจำนองติดไป
ครับ เออ เอ
คือยังมีเปลี่ยนเป็นชื่อเราได้แต่จำนองติดไปยังได้อยู่แล้วเราก็ไปใช้หนี้จำนองต่อไป
อ อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ
มันก็ยังสามารถที่จะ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 ไปในทางของทางกฎหมายได้อยู่เพราะฉะนั้นทั้งทุกอย่างครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ สามารถโอนได้ครับ
โอนได้แล้วมีทางออกด้วย
เพียงแต่ไปทำให้ถูกเราจะได้ไม่เสียหายกับการโอนนั้น
นี่นะท่านผู้ชมครับสำคัญที่สุดคือความรู้นะ
ครับ
ในเรื่องของกฎหมาย
ไม่รู้ถามเราครับหมอความมหาชนจะมาตอบครับ
ไม่ ใช่ถูกต้องแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสามารถติดตามของเราได้นะครับแล้วก็ inbox ผ่านแฟนเพจ Facebook หมอความมหาชนนะครับใครที่มีเรื่องเดือดร้อนใครอยากปรึกษาทางกฎหมายหรือมีคำถามอะไรก็ส่งมาหาเราและวันนี้เป็นเทปสุดท้ายของผมแล้วนะครับ
ครับ ครับ โอ้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีคุณแอลสรรัตน์มาทำหน้าที่แทน
ครับ
นะครับก็ยังไงขอบพระคุณทุกท่านในการติดตามรับชมแล้วก็ทุกๆ feedback ทุกๆกำลังใจผมอ่านหมดนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่โกศลวัฒน์ด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นวิทยากรของเราตลอดเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ